เฮ้ยมันจะเดินเข้าพุ่มเปล่าวะ เฮ้ยมันเดินเข้าพุ่ม
อุ๊ย
ไอ้เชี่ยมันจกได้3 ครั้งติดอ่ะมึงว่ามันบ้าปะล่ะ มึงกระจายกันหากูเอาจริงด้วย
กระโดดข้ามมันกระโดดข้าม
มึงเช็คพุ่มให้หมดเลยจากเคสดีได้มึงได้คูณ15เลยนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แล้ว ไม่แล้วมึงเดี๋ยวมึงตอนนี้กูว่ากูตอนนี้มันบั๊ก
กูยังกลัวมันเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย
เนี่ยไอ้เชี่ยพุ่มนี้กูไม่มีนี่
อุ๊ย
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆสตาร์ทาวทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาปลอมตัวนะครับจกแคปแล้วก็จกปูน EP 2นะครับก็จะใส่ชุดพรางนะครับแล้วผมมีน้องชายด้วยตัวเลื้อน
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบล็คครับ
วันนี้จะไปทำอะไรกับพี่
จะไปจกปูนครับ
คือผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าอันเนี้ยผมโทรหาเฟซข้างนอกนะครับคุยกันข้างนอกนะครับมันอาจจะผิดกฎของประเทศนั่นแหละครับแต่ว่า <laughs> อย่าไปเป็นดราม่านะขอร้องเลยเพราะว่านี่ผมทำคลิปแบบว่าเอาสนุกเฉยๆอะแค่แบบปั่นตำรวจเล่นอะแต่ว่าที่จริงอะมันทำไม่ได้หรอกต้องบอกทุกคนก่อนว่าขออย่างเดียวอย่าเอามาเป็นดราม่าแต่ว่าตามจริงมันคุยในเกมก็ได้แหละแต่ว่ามันสะดวกกว่าไงแค่ปั่นตำรวจเฉยๆมันไม่ได้เอามาทำ story อะไรแบบฆ่ารันฟันแทงอะมาปั่นตำรวจนะครับเพราะว่าตำรวจตอนนี้เยอะมากประมาณ 40-50 คนเลยอะในสน.ตอนนี้แต่ตอนนี้คนออน288นะครับอันนี้ก็ประมาณ7 โมงเช้านะครับก็มีตำรวจ24 ชั่วโมงเลย มาเปลี่ยนชุดพรางกัน อันนี้ผมก็เปลี่ยนมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมตัวกูสูงกว่ามึงทำไมตัวมึงเตี้ยวะ
ผมไม่รู้
ทำไมสีมึงแก่จังวะกางเกง
โอ้โห
เลยกางเกงมึงสีเขียวอะ
ไม่เปลี่ยนกัน
เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนมานี่สีมันกลบเกลื่อนแล้ว
อ๋อ
ไม่ไหนมันลองเทียบกันดูดิดูสีหญ้ามึงนี่อย่างแก่อะ
เขาเรียกว่าแบบเนี้ยพี่ดูแบบเนี้ย
อ๋อเขาไม่รู้เลยว่ามึงอยู่ตรงนี้
ใช่
โอ้โหมึงเก่งเนาะเขาคงจะเชื่อมึงอะไป
ต้นไม้ใหญ่
โอ้โหต้นไม้ใหญ่กูเห็นอยู่นิดเดียว ขึ้นมา เราพาไปจกที่แรกกันเลยนะครับ ไอ้แบ็คมึงจกหาพ่อมึงเหรอมึงอย่าเพิ่งจก
เอา
เรามานอนตรงไหนดีวะเราหลบอยู่ตรงไหนดีวะ มาแล้วท่านอนก็ไหนวะ
เอาพี่ผมจบได้ต่อ
เร็วๆไม่ต้องไล่แล้วท่านอนเลขไหน
เอ้า
เฮ้ยนั่งกดนั่งก่อนมานั่งหลังนี้มานั่งหลังพุ่มเนียนสุด
51 51 51ท่าที่51
สวยสวยสวยเขาไม่ให้ไอ้ขากูขยับอ่ะ
ขยับอย่างนี้เลยพี่
ยังไม่มายังไม่มามานอนข้างๆพี่ดิไอ้เหี้ยขาเอาแบบขาไม่ขยับดิมีปะ ท่านี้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 502ถ้า502มึงนั่งทำไมเนี่ย อย่างนั้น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 กูเอาก่อนนะเดี๋ยวกูไปจบก่อนมึงรออยู่นี่นะ
โอเคพี่
ถ้าเลขอะไรนะร้อยอะไรนะ
102
เริ่มเลยนะ เฮ้ยแม่งมันมาว่ะ มันแคนเซิลไม่ได้ด้วย เขาเจอกู
มันมาด้วยจ้า
เขาเจอกู
ผมแอบอยู่ตรงนี้แหละ
เขาเจอกู มึงแอบไว้ดิ
แอบอยู่
อยู่นี่ เขาไม่รู้ว่ากูอยู่นี่
สองคน
อุ้ยรถตำรวจ
รถตำรวจอยู่
เห็นปะ
ยังป้อมเปี้ยมอยู่พี่
เยอะปะ
สองคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ข้างบน ที่มันเฝ้าเลยว่ะ มีคนมาจกเหรอ
เฮ้ยเขาไปแล้วพี่เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ใช่เหรอ
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
แล้วรถตำรวจนี่ของใครเนี่ย มีคนอยู่ปะ
ไม่มีแล้วพี่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
แล้วมึงเข้าไปดูดิ
เขาดูอยู่ไม่มี
โอเคครับเมื่อกี้ผมได้ไปเบิกรถมาใหม่นะครับเพราะว่าตำรวจพาวรถนะครับเฮ้ยต้องรอมันไปจนค่ำอ่ะลงมาลงมาลงมา เมื่อกี้แบบตำรวจแม่งก็หาผมให้ควักอ่ะ
ครับน้า
<laughs> ดูมันขับหนาแล้วเราก็โดดไปข้างล่างนะจกทีละกอง
โอเคพี่
โอเคเดี๋ยวผมจะมาจกปูนแทนนะครับรอบนี้แล้วก็จะจอดรถทิ้งเอาไว้ มึงใครเอารถอะไรมาวะเนี่ยรถอีแก่เฮ้ยเฮ้ยจกไม่ได้
เอ้ย
ไม่เหรอตรงนี้มันไม่เนียน
อะ
จกไม่ได้ปล้นนะ
เหรอดูดิ
คนอะไร นี่เอา
เฮ้ยปล้นอะไร
พี่ไปขโมยรถใครมาเนี่ย
ขโมยรถอะไรรถกู เฮ้ยมันจะถ่ายรูปอ่ะ
เรื่องผมถ่ายลงทวิตก่อนพี่ พี่ไปขโมยรถใครมาพี่อย่าไปขโมยรถเขานะพี่พี่ไปขโมยบีเอ็มเขามาทำไมเนี่ย
มึงก็แล้วแต่มึงอะขโมย BM มาเนี่ย ตำรวจมาแล้วมึงอยู่ตรงไหน
ต้นไม้เนี่ยพี่มาแอบตรงต้นไม้แล้วกดท่าดีอีโมดอะ
นอนดินอน
โตแล้ว
มาแล้ว
ออกจากพื้นที่ด้วยครับออกจากพื้นที่ด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับพี่
ออกจากพื้นที่ด้วยครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ไอ้เบต้า
อันนี้จกอันคนนี้จก
ผมไม่เกี่ยว
ไอ้ไล่ลิฮุดขาวจก
ผมไม่เกี่ยว
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยแล้วก็ไอ้คนชุดพรางไปไหนอะ
โอ้
เห็นไม่รู้ตอนแรกชุดพรางมันโจก
โอ้โห
อ้าวมีแล้วเนี่ยปูนเนี่ยเรา
แล้วมันก็เอารถ
โอ้
จกนี่ลูกเนี้ย
ไอ้เบ
ใช่ใช่ไหมพี่ต๊อด
ไล่น้องคนนี้ก่อน
กระซิบพี่กระซิบอันนี้กระซิบอันนี้กระซิบ
ไป
ไปไล่น้องคนนี้ก่อน
ไป
โอเคครับ
ไม่ผมนึกว่ามีคนพาเอ้ยผมนึกว่ามีคนขโมยพี่โอเค
เติ้ลไล่น้องคนนี้หน่อย ไอ้ห้อยช่วยพี่หาชุดพรางดิ
ไปก่อน
เขาไปไหนอะ
หาชุดฟาง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นมันถ่ายทวิตยั่วอยู่กูรีบมาเคสเลย
มึงหากูไม่ได้หรอกตำรา
เติ้ลตามรถโลไป
ได้ครับ
EP 2
มึงลองดูกูว่ามันจากประสบการณ์กูมันอยู่แถวนี้แหละ มันต้องซ่อนแถวนี้แหละ
มึงไม่
อันนี้ออกจากพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้วยครับ
ไอ้แบ็คมึงนอนอยู่เนี่ย
ออกจากพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้วยครับ
นอนอยู่
แล้วกูแบบเข้ามาอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้ห้อยเขาขำอะไรกูวะ
เขาขับอะไร
ที่นี่แก๊งกากินังเขาขำกูน่ะ
เก่งอีนังเขาขับกูแต่ไอ้นี่มันวิ่งไปทางไหนอะ
เจอไหมมึงเจอไหม มึงดูตามพุ่มดีๆมึงเชื่อกูเขาต้องแอบตามพุ่มใส่ชุดพรางมามึงดูดิ
ไป
โอ้กล่องซ่อมไม่มีเลย
มันมองไม่เห็น
ทำอะไรนะพี่มะนาวไม่ไรเคสเหรอ
บังกูไว้บังกูไว้
นี่ไง
ไอ้เหี้ยมาบังกู
หาพี่หาเคสอยู่เหรอ
นี่ไง
สู้พี่
นี่ไง
เฮ้ยกูโดนไอ้แบ็ค
แล้วเจอแล้ว
ไอ้แบ็คกูโดน
เขาเหยียบ โอ้กากินนางป่วน
ไอ้แบ็คกูโดน
ผมยังไม่โดนผมยังไม่โดน
ไอ้แบ็คช่วยกูด้วย ไอ้แบ็คช่วยกูด้วย
ไปกระโดดคู่ดิพี่เจผมทำไงอะ
ดีนะกากินนางมาป่วนนะช่วย
มึงโดนไหมล่ะ
ไม่โดนไม่โดน
ได้พอดีเลยเขาช่วยเราจับเคสได้อยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย
นี่ไงจับได้แล้วกากินนางป่วนเขาเอารถชนเนี่ยเขาแอบอยู่ที่พื้นนี่เรามองไม่เห็นกันนี่
ไอ้เบต้า ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเลยใครแม่งถ่ายวะ
เรื่องผมถ่ายลงทวิตก่อนพี่ พี่ไปขโมยรถใครมา
โดนบินเท่าไหร่นะครับ
20,000ครับรวม
20,000ไอ้เพชรกูโดน20,000
เรียบร้อยครับ
เอาดีพี่
เออโดน20,000โอ้โห
โห
ได้
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ครับ
จับได้เว้ย
ได้มึงล้อหลอกใช่ไหมมะนาวได้ เป็นผบ.แล้วมึงล้อหลอกใช่ไหมอยู่ที่เดิมไหม
ผมอยู่ที่เดิมผมอยู่ที่เดิม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพาไปโจอีกที่ โอ้โห
ได้พี่
มึงเนียนจัดเลยเนาะปล่อยให้กูไปติดคุกเฮ้ยเอ้ย วิจะยิงแม่งสักหน่อยเนียนเลยนะมึง
พี่คุยตรงนี้เนียนจัด
โอ้โหเดี๋ยวเขาก็เข้าไปในพุ่มมาพุ่มแก่ๆดี คือนี่ ว่าตรงนี้เนียนไหม
เนียนพี่เนียน
แล้วมึงมานอนตรงนี้ดูดิเร็วก่อนจบมึงมานอนตรงนี้ดิเดี๋ยวเขาจับไปสองคนมึงเรามานอนตรงหญ้าแก่นี้ดิเขามาเยอะมาอีกเขาเยอะมาอีก นอนเลยอุ้ยมองไม่เห็นตรงนี้มองไม่เห็น
อุ้ยเออผมเอาตรงนี้แหละพี่ไปจกเลย
โหใช้กูเป็นเด็กเดินเลย มัน cancel ได้ป่าวะ cancel ได้ใช่ป่ะไปแล้ว
ESC พี่ ESC
กดที่เหรอ
ใช่
กูจกแล้วกูล้อหลอกกูจกแล้วกูล้อหลอก ไหนวะมึงอะ
เนี่ยพี่ดันผมจุดออกแล้วเนี่ย
มันมาแล้ว
พี่ดันผม
ไม่ทำแล้วมันไม่เห็นหรอกถ้ามองอย่างเงี้ยมึงมองเอามองซ้ายดิมาแล้ว
อุ้ย
มึงทำอะไรเอามึงทำอะไร
พี่ผู้ต้องหาหายอะ
กูต้องหาหายหรอกมึง เฮ้ยไอ้เหี้ยเมืองสว่างเมืองปกคลุมด้วยหิมะ ไม่เหนือไม่เห็นเงียบเงียบ โง่โง่โง่ เย้เย็นมาทั้งสอนอ สวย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 เขียวแก่ที่หลังก็เขียวแก่มาดีกว่าตรงนี้ไม่มีใครรู้นะเว้ยเอาจริงนะถ้ามองอย่างเงี้ยแทบไม่เห็นเลยอ่ะไม่มีใครรู้เลย มึงหาตามพุ่มเห็นป่ะมันจะหาตามพุ่มเว้ยมันจะวิ่งเข้าในพุ่ม สวยสวยหิมะตกอีก กูจะเอาจนกว่าประเทศ restart อ่ะกูยอมโดนปรับคูณ10อ่ะครับคนดูเฮ้ย เฮียสวยเฮียทำไมเขียวเขียวอย่างงี้วะ
อุ้ย ชิบหายแล้ว
มันพารถว่ะ เออมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว อย่างโง่ไปเออตำรวจโง่ มันไปว่ะมันไปว่ะที่เดิมนะ
โอเคพี่
กูจกแล้วนะ
พุ่มใหญ่นี่นะ
เออ
กดนั่งมัน
กูกด EXC แล้ว
<laughs> มาเร็วมาตรงนี้กดนั่งเฉยๆพี่กดคอนนอนอะ
ไม่เอานั่งเดี๋ยวมันเดินสะดุดนอน 502
โอ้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 502กดแล้ว
เวลาตำรวจมันเหยียบเราอ่ะมันจะไม่รู้ว่าเราเหยียบมันอยู่ตรงนี้ไงตามจริงเวลากดขโมยปูนอ่ะมันจะรอประมาณ30วิใช่ไหมผมกด cancel ไงมันมาคนเดียวอ่ะรอบนี้ไอ้คันนี้มาอีกแล้ว เอางง อะไรนี้มาปุ๊บบอปั๊บมาปุ๊บบอปั๊บ เฮ้ยมันมาอีกคันมันมาอีกคันกดท่านอนเอาไว้นะ เว้ยมาแบบ speed drift <laughs> หากไม่เจอหรอกเฮ้ยมันมาพรุ่งนี้ว่ะ เงียบนะเงียบนะอย่าเดินนะ ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ มันเดินหาในพุ่มยังไงก็ไม่เจอหรอกมันเดินเหยียบตัวเราเว้ยถ้าเรากดนอนอ่ะ เฮ้ยมันจะเดินเข้าพุ่มบอกวะ เฮ้ยมันเดินเข้าพุ่ม มันเตะเราเฉยๆเว้ยมันแค่แบบเฉียดเราบอกแล้วให้นอน ไปแล้วเว้ยมันไปแล้วเดี๋ยวกูอีกรอบเดี๋ยวกูอีกรอบ บอกเลยแหละมึงเราอยู่ในนี้ไว้ กดกันแล้ว ตัวโกงว่า มีหัวร้อนอ่ะ วิมันมาอีกแล้ว มีหัวร้อนอ่ะผมบอกเลย อุ้ยรอบนี้มันมาอีกแล้ว ประเทศจะรีอยู่แล้ว เฮ้ยแม่งมา3 คันเลยว่ะรอบนี้มา3 คันว่ะ รอบนี้มา3 คันว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูชักไม่ไหวแล้วกู
หายไปไหนวะ
ประสาทเสียแล้ว
ประสาทเสีย
ไอ้
อุ้ย
เชี่ยมันจกได้3 ครั้งติดอ่ะมึงว่ามันบ้าปะล่ะ มึงกระจายกันหาดิกูเอาจริงด้วย
กระโดดข้ามมันกระโดดข้าม
มึงเช็คปุ้มให้หมดเลย
เสียงมุมขนาดพุ่มที่มึงอยู่เนี่ยข้างๆมึงยังไม่เจอเลยไอ้มะนาว
มึงเรียกคนมาอีกดิเรียกคนมาช่วยหาอีกดิใครก็ได้ในวอลมาช่วยหาอีกดิ
ขนาดพุ่มที่อยู่ข้างๆมึงยังหาไม่เจอเลย
ฮัลโหล
หายไปไหนวะ
มันยิงพุ่ม มันยิงพุ่มมันยิงมึงป่ะ
ยังพี่
เออมันยิงพุ่มเลยมันยิงไม่โดน
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเขาตัวบักปะไอ้เหี้ยเขาหายตัวได้ปะเนี่ย
เออหวานน่าจะเอายศนายกมาเล่นกับมัน
โอ้ยโอ้ยเหี้ยอาการเดิมเลยกูท้อได้อาชีพอีกแล้ว
ถอนในอาชีพ
เติ้ลเจอไหมเติ้ล ไอ้เหี้ยกูว่ากูมาไวสุดแล้วนะ
ไอ้ควาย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 หากูไม่เจอดิ เดี๋ยวกูเอาอีกรอบเดี๋ยวกูเอาอีกรอบเดี๋ยวรอไอ้นี่ไป
เอาพุ่มไหนพี่
พุ่มเดิมพุ่มเดิมเลย
โอเค ไปแล้วไปแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
พี่ต้องรีบอันเนี้ยเพราะว่าแบบ
กูรีบแล้ว
เร็วพี่เร็ว
หนี หนีดิ หนีกูดิ
<laughs>
หนี กระเยอะ
พี่อะไร กดนอนดิกดนอนเลย
เฮ้ยมันมามันมา ไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วว่ะ มันมาต่อยกองปูน กระทืบตำรวจปะ มันมีก่อนมีเพนปะ
หาไม่เจออะจ่ามันขึ้นที่เดิมเลยอ่ะหลายหลายรอบแล้วอ่ะเขาเนี่ยบั๊กหรือเปล่าอ่ะไม่รู้
ไม่มีพี่ไม่มี
บักอะไร
เลยอ่ะ
มันฟ้องจากกองนี้มันบักหรือเปล่าหาไม่เจอเลยอะ
ช่วยผมหาหน่อยได้ไหมครับจ่าผมหาไม่เจออ่ะไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็มึงโง่มึงหาไม่เจอหรอก
ได้ครับได้ได้ เคสขึ้นที่เดิมหลายหลายรอบจัดอ่ะ
มุ้ย จ่าลงมาอีกแล้วจ่าเฉยจ่ามะนาว นี่วิ่งคอเอียง
ไม่ถ้ามึงจับเคสนี้ได้มึงได้คูณ15เลยนะ
อุ้ยอุ้ย
หาไม่เจอ
แล้ว
อุ้ย
เลยพี่
ไม่แล้วมึงเหลือมึงตอนนี้กูว่าปูตอนนี้มันบั๊กมึงเหลือมึงหามาด้วยเนี่ยเราดูเวลา
กูให้คุณ 15ก่อนจะเอาคน 15เอามาม่าไปกินก่อนไหม
<laughs>
มึงช่วยหาดิมึงช่วยหาดิ
อุ้ยมาทั้งสอนอ
ไอ้ห้อยขับรถไปดูข้างบนไอ้ห้อยขับรถดูข้างบน
ดูข้างบนนึกว่าอะไรอ่ะ
มึงเช็คปุ่มมึงเช็คเลย
นี่ ลีกูยังกลัวมันเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยพุ่มนี้กูไม่มีนี่
อุ้ย
ผมนี่กูไม่มี
ไม่จ่ากองเนี่ยมันขึ้นหลายรอบแล้วนะ
มันจกได้หลายรอบแต่เฮียเอลมึงกูไม่รู้ไอ้เฮียกูไม่โอเคเลยกับเนี้ยไอ้เฮียมัน
เขาไม่โอเคอะ
เอลมึงมาเคลียร์ดิมึงคุยมึงเดี๋ยวมึงคุยกับนายกให้กูหน่อยดิเฮียมันจกได้ตลอด เนี่ยเดี๋ยวมึงดูดิเนี่ยกูตอนนี้มันจกได้ตลอดเลยเอล
จกได้ตลอด
ใช่แต่ตำรวจเรามองเวลาไม่เห็นไงปัญหาเนี่ยถ้ามันไม่ได้นั่นอ่ะ
ผบสองคนนะนี่เขาเป็นผบสองคนนะ มาเลยจะรีเดี๋ยวกูด่าเลยโง่โง่โง่ ตัวเอ็นพูดนะ
ผมพูดเหรอ
เออ พูดดิ พูดดิไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่
โอ้
โอเคครับทุกคนตอนนี้ประเทศก็ไม่เปิดเลยนะครับเห็นเขาประกาศใน Discord ว่าปิด1ชั่วโมงนะครับก็ไม่อยากให้ทุกคนรอคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาย้ำที่เดิมจนกว่ามันจะรู้แล้วก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน
<coughs> แล้วก็
แล้วก็อย่าลืมติดตามพี่มาลีด้วยนะครับ
ใครโหดที่สุดในวงการ
พี่มาลีครับ
แล้ววงการ Free Fire
พี่มาลีครับ
ฟีฟ่า
พี่มาลีครับ
GTA V
พี่มาลีครับ
ROV
พี่มาลีครับ
<coughs> เขียนเอาแล้วกันครับแล้วเด็กมันไม่เคยพูดโกหกอยู่แล้วแล้วเจอกันนะครับ